สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการลบนะคะ มาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบของจำนวนนับไม่เกิน 100 และ 0 นะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างในโจทย์ปัญหาการลบนะคะ มีซันตาคลอสมีกล่องของขวัญ 5 กล่อง แจกให้เด็กไป 3 กล่อง ซันตาคลอสจะเหลือกล่องของขวัญกี่กล่องนะคะ ลำดับขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหามีทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะคะ เรามาดูขั้นตอนที่ 1 นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ทำความเข้าใจโจทย์นะคะ ว่าโจทย์กำหนดอะไรก่อนนะคะ มาดูนะคะ โจทย์กำหนดว่า 1 ซันตาคลอสมีกล่องของขวัญ 5 กล่อง นะคะ 2 แจกกล่องของขวัญให้เด็กไป 3 กล่อง นะคะ ต่อไปนะคะมาดูว่าโจทย์ถามอะไรนะคะ ซันตาคลอสเหลือกล่องของขวัญกี่กล่องนะคะ ดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่ 2 เป็นการวางแผนนะคะ เมื่อซันตาคลอสให้กล่องของขวัญเด็กแล้ว กล่องของขวัญจะเหลือน้อยลงนะคะ เราก็จะใช้วิธีการลบนะคะ ก็คือ5 ลบ 5 ลบ 3 นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 3 นะคะ เป็นขั้นตอนการ ลงมือทำนะคะ ก็คือเราเอา5ลบ3นะคะ ก็จะเหลือเท่ากับ 2 นะคะซันตาคลอสเหลือกล่องของขวัญ 2 กล่องนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 4 เป็นการตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ก็คือเราเอาคำตอบคือ 2 นะคะ ซึ่งน้อยกว่า 5 นะคะ 5 จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ พลอยสวยมีอมยิ้ม 8 อัน แบ่งให้น้อง 2 อัน พลอยสวยเหลืออมยิ้มกี่อันนะคะ เราก็มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็คือเอา8ลบ2นะคะ8ลบ2นะคะ ก็ได้เท่ากับ 6 นะคะ นักเรียนตอบนะคะ ก็คือ เป็น พลอยสวยเหลืออมยิ้มทั้งหมด 6 อันนะคะ ทีนี้นะคะ จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนทำหน้า 88 ข้อ 1 ใหญ่นะคะ นักเรียนทำข้อ 1 กับข้อ 2 นะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ นะคะนักเรียนเขียนโจทย์นะคะเขาบอกว่าบอกข้อความส่วนที่โจทย์กำหนดให้ ส่วนที่โจทย์ถามและบอกคำตอบนะคะ ข้อที่1นะคะดูตัวอย่างนะคะนิติมีดินสอ6แท่งใช้ไป3แท่ง นิติเหลือดินสอที่ยังไม่ได้ใช้กี่แท่งนะคะนักเรียนก็ตอบนะคะ ส่วนที่โจทย์กำหนดให้นะคะก็คือนิติมีดินสอ6แท่งใช้ไป3แท่งนะคะส่วนที่โจทย์ถามนิติเหลือดินสอที่ยังไม่ได้ใช้ กี่แท่งนะคะ ต่อทีนี้คำตอบนะคะนิติก็เหลือดินสอ ที่ยังไม่ได้ใช้3แท่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ